นี่แม่กำลังอ่านคู่มืออยู่ก่อนจะใช้
อ๋อ
ต้องรู้จักเครื่อง อันนี้คือเสียบปลั๊กแล้ว นี่นี่นี่ปุ่มเปิดปิดไฟมันเราก็เปิดปุ่มไฟมันก็จะ
ดูอะไรกันอยู่คะ
ไม่จะบอกว่าคุณแม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะกำลังตื่นเต้นค่ะกับเขาเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เชื่อว่าแน่นอนในอนาคตทุกบ้านน่าจะต้องมีหลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าคืออะไรบอกเลยว่าต้องว้าวเพราะมันคือเครื่องย่อยสลายเศษอาหารให้กลายเป็นปุ๋ย
ใช่ เครื่อง เป็นปุ๋ย โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย
นึกว่าแม่จะแบบปุ๋ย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 
<laughs>
คือเชื่อแน่นอนทุกบ้านต้องมีเศษอาหารที่เหลือเพราะว่าเนอะมันก็ต้องมีอาหารที่ทานเหลือหรืออาหารที่แบบว่า
ที่ทานเหลือ
เสียนะแบบเหมือนกับเออเราทานไม่หมดวัตถุดิบต่างๆ
ปกติก็คือชืดคือชืดทิ้งแล้วกลายเป็นเน่าอ่ะ
ปกติก็จือก็จือ
เออปกติทั่วไปเราก็คือเทใส่ถุงขยะเทใส่ถังขยะแล้วมันก็จะเหม็นเน่ามันจะเน่ากลายเป็นขยะซึ่งเรียกให้หนูมาแมงสาบมาก็ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วรถขยะมาเอาไปก็ไปสุมๆเป็นขยะเน่าๆอีก
ก็ไปเหม็นเขาอีกเนาะ
ใช่อีกอันเนี้ยมันมีประโยชน์ตรงมันจะกลายเป็นปุ๋ย
อ๋อเราก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมงเคมีเหมือนผ่ลิตปุ๋ยใช้ได้เองนะคะแล้วก็ใส่ต้นไม้แล้วก็งอกงามด้วยแล้วก็วิธีใช้ง่ายมากไหนแม่อ่านคู่มือแม่อธิบายมา
ก็ตื่นเต้น ใช ถูก ถูกต้องตื่นเต้น ง่ายมากแม่ก็เสียบปลั๊กแล้วก็เนี่ยประกอบ
อ่ะแล้วไงต่อ ก็คือจริงๆเครื่องนี้เป็นเครื่องสำหรับสองกิโลซึ่ง
Okay.
ใช่บ้านเราแค่สองกิโลก็พอเออ
ซึ่ง ก็เป็นเครื่องขนาดเล็กแล้วก็เสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลาเหมือนตู้เย็นนี่แหละ
เหมือนตู้เย็นจะต้องการใหญ่กว่านี้สิบกิโลก็มีอ่าแต่มันก็จะใหญ่
อืมสำหรับบ้านใหญ่แล้วเขาจะมาพร้อมอันนี้
อันนี้เป็นหัวเชื้อ
ขวดเชื้อจุลินทรีย์ที่ย่อยสลายเศษอาหารต่างๆแล้วเราก็ใส่เข้าไปครั้งแรกครั้งเดียว
หัวเชื้อจุลินทรีย์ใช่ มันเป็นเหมือน ครั้งแรกเลยเขาเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วก็เอาอันเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยเทไปทั้งถุงเลยก็ใส่น้ำเปล่าแปดร้อยซีซีชื้นชื
ขอถามหน่อยตอน้แรกบอกเขาออกแปดร้อยซีแม่บอกว่าโอ้โหมันต้องกี่กี่ถังกี่ลิตรแล้วเนี่ยจะว่าได้ไงตั้งแปดร้อยซีแล้วมันต้องใส่ตั้งกี่ถังเลยเนี่ยบอกแม่ใจเย็นแม่ก็เอาอีที่ตัวเลยของแม่เนี่ย
น แล้ว
ก็
แล้วก็
แค่เนี้ย
เขาบอกว่าให้เปิดทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แค่เนี้ยคือคือ คือพอใส่แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ทิ้งเครื่องไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะแล้วนี่ปุ่มอันนี้คืออะไรยังไงนะแม่
อาจะบอกจะบอกจะบอกให้อ่าอันนี้ปุ่มเปิดปิดใช่ไหมคะ
ค่ะ ภูมิใจนำเหนอ ค่ะ
อันนี้ปุ่มกำจัดความชื้นถ้ามันมากเกินไปมากเกินไปกรณีเช่นถ้าบางคนไม่รู้เอาก๋วยเตี๋ยวที่กินแล้วน้ำเหลือหลงโจ้งหลงโจ้งอ่ะเทลงพรวดลงไปอย่างเงี้ย
ลงโจ้แปลว่าอะไร
เออเหลิงเจิ้งหลงโจ้ง และเทพรวดลงไปอย่างเงี้ยความชื้นมันก็จะมากเกินเยอะไปก็กดปุ่มนี้ค่ะ
อ่า เยอะไป โอเคอันนี้ก็ทำให้มันไม่มี
ส่วนอันนี้คือกรณีที่อาหารเศษอาหารที่ใส่ไปแล้วมันจะทำให้มีกลิ่นอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเรารีวิวให้ดูดีกว่าว่าวิธีการใช้อ่ะมันง่ายแค่ไหนเพราะเราประทับใจติดใจมาแล้วจะบอกว่าหลายๆคนแบบเดี๋ยวเห็นเครื่องนี้อุ้ยเครื่องอะไรน่ารักจังเลยนึกว่าตู้แช่จิ๋วนึกว่าเหมือน
อ่า ใช่ เออ แล้วก็จะมีที่ตักมาให้ด้วยนะเห็นไหมมี
แม่ไม่ไปกันหรอ
มีเนี่ย มีกระบอกเนี่ยใส่เนี่ย อันนี้เป็นเศษอาหารเนี่ย
คือจริงๆแล้วมันสามารถใส่ใส่เศษอาหารหรือทุกอย่างลงไปได้ไหมแม่
ใส่ไปได้แต่ว่าไม่ได้ของกระดูกไม่ได้
เฮ้ย คือคือพวกแข็ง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 นี่คือเช่นกระดองปูกุ้งล็อบสเตอร์ใหญ่ๆเปลือกหอย
แข็งแข็งไม่ได้ อ่า หอยเปลือกหอย
คิดสภาพเขาบอกว่าเหมือนกระเพาะให้คิดว่าเหมือนเป็นกระเพาะ
ให้นึกว่ามันเป็นกระเพาะเรากินกระดูกกลืนเข้าไปไม่ได้ถูกไหมกระเพาะใช่ไหม
อ๋อถ้าเกิดว่ามันเปียกก็ต้องเทน้ำออกก่อน
ต้องเทน้ำออกก่อน
หรือสะเด็ดน้ำแต่มันใช้ได้แต่กับเศษอาหารนะคะหมายถึงว่าพวกแบบกระดาษขวดอะไรเงี้ยไม่ได้นะเออไม่ไม่ใช่ว่าขยะ
ไม่ได้ไม่ได้ เออ
ไม่ใช่ว่าแบบจะทิ้งขยะลงไปในนี้นะอ่ะวิธีการง่ายมากๆเลย
เออนะ แม่ก็จะเทลงไปทีนี้ ปกติมันก็หย่อนลงไปได้เลยนี่หัวเชื้อที่
อ๋อแต่นี่มันมันมันผสมกับไอ้ที่เราเคยทำไปแล้วเนาะ
ไม่ใช่อันนี้คือหัวเชื้อแล้วก็เอาเศษอาหารเนี่ยใส่ลงไปค่ะอย่าเพิ่งใส่หมดอะกะว่าสักสอง่
อ้าว ค อยๆค่อยๆใส่ใช่ไหมแม่
ปิดค่ะ
ค่ะ โอ้โหมีความ
ปิดค่ะ
ทะนุถนอม
เดี๋ยวเครื่องเขาจะทำงาน
แค่เนี้ย
ใช่ค่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอย่างเป็นปุ๋ยเหมือนในหัวเชื้อเป็นลักษณะเดียวกับหัวเชื้อ
อ๋อ ก็คือจริงๆอย่างสองกิโลเนี้ยมันก็ใช้เวลาย่อยสลายประมาณวันหนึ่งได้ไหม
ไม่ถึงนะ
ประมาณเนาะไม่ถึงเนาะ
อืมเร็วเร็ว
เร็วมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าหลังจากมันย่อยสลายแล้วมันจะเป็นยังไง
แม่เตรียมต้นไม้ไว้แล้วที่จะใช้ปุ๋ยในเนี้ยเอาไปใส่
มีความตื่นเต้นอย่างสูง ตอนนี้นะคะเราก็ก็ย่อยสลายเนอะเสร็จแล้วเนอะแม่
เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งใช้เวลาแบบไม่นานเลยเนอะ
ง่ายมากเลย
โอ้เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะว่าหลังจากที่เราเนี่ยใส่เศษอาหารลงไปแล้วก็ให้มันย่อยเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงอะ
ใส่เศษอาหารลงไป ถ่ายซิถ่ายซิจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง
แล้วกลิ่นจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาละนะเดี๋ยวแล้วนะคะท่านท่าน
แม่ตักขึ้นมาให้คุณผู้ชมเห็น
ท่านผู้ชมคะ นี่คือเศษอาหารต่างๆที่เรารับประทานแล้วเหลือเป็นขยะอะค่ะกลายเป็นปุ๋ยอย่างนี้เลยค่ะดูสิคะเนี่ย
เออ นะคะ
เนี่ย
คล้ายๆปุ๋ยคอกไหมใช่
ใช่นี่นี่
แล้วก็กลิ่นนะมันไม่ได้เหม็นนะ
ไม่เหม็นเลยอุ่นๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะสะอาดมากเลยค่ะไม่เหม็นเลย
มัน แต่ใช่แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นปุ๋ยที่มีความเข้มข้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่แบบโอ้โหโปะลงไปบนต้นไม้
ใช่เพราะเขาบอกว่า ถ้ากระถางใหญ่ก็ให้ใส่เหมือนประมาณช้อนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ช้อนใหญ่หน่อยแต่ถ้าเผื่อกระถางเล็กๆๆๆอ่ะก็ใช้
ลอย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 อ๋อ
ช้อนเล็กๆโรยๆนิดหน่อยพอผสมดิน
เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้นไม้กัน
ใช่เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้เนี้ยปิดเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ
เป็นคนเรียบร้อย
แล้วก็ปิดไว้ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะมีที่ทำความสะอาดอ่ะเอาออกมาอีกนิดนึงทำให้ดูซะเลยเนี่ยสมมติข้างๆมันเลอะขึ้นมาเขาก็ให้เอาเนี้ย เนี่ย
เออไม่ใช่มาแบบว่าเลอะเทอะเปื้อะเปื้อน
ถูลงไปได้ นี่เราก็เสียบปลั๊กไว้เหมือนตู้เย็นไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็เปิดปุ่มนี้แค่นั้นอืม
เออนะคะ
สบายมาก อ่านี่เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เอาปุ๋ยที่เราตักขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
ค่ะ
กะเอานะคะก็ใส่ไปเห็นไหมสีมัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
จริงเราโรยเป็นที่ต้นไม้เลยได้ไหม
ก็ได้ก็ได้แต่ตอนนี้แม่จะเปลี่ยนดินอยู่แล้วไง
คือบางคนแบบโรยเลยได้ไหมได้ค่ะก็เนี่ยต้นเล็กๆโรยไปนิดๆหน่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหท่าทางนี้แบบว่า เอื้อ กวน เอื้อ
ร้องเอื้ออีกแล้วเอื้อเวลาออกแรงจะ
อ้าว ก็เวลาออกแรงก็ต้องร้องสิ้เราจะได้มีแรง
เอื อ
ใช่ไหม
ลูกจะร้องเอื้อเอื้อไม่รู้เอื้อทำไม
แปลว่าแม่ไม่เคยดูการ์ตูนนะตอนเช้าๆอ่ะใช่ไหมตัวที่มันปล่อยพลังแล้วเอื้ออย่างเงี้ย แม่
แม่จะเอื้อ
แม่ก็ปลูกไปแล้วสองต้นนะคะแล้วก็ถ้าไม่ปลูกขนาดแม่ก็ได้ไม่ได้มหามหากรรมก็เลยโรยเลยโรยเลยโรยไปแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับใครที่สนใจเครื่องอันนี้ซึ่งจริงแล้วมันดีมากเลยนะสำหรับยุคที่เออเราต้องรักโลกรักสิ่งแวดล้อมก็สามารถที่จะเออดูที่เราขึ้นเนี่ยโอ้ทำไมตื่นเต้นเหรอ
ปลูกไปแล้ว ใช่ รักโลก สวย
เดี๋ยวดูกันว่าต่อไปเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ภูมิใจ
เครื่องนี้นะยี่ห้อ Has นะคะ ในห้างก็มีนะ เราก็สามารถที่จะแบบเออเข้าไปดูนะคะ ในเว็บไซต์ของเขาหรือว่าติดต่ออะไรได้นะ
อืม
ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย บอกเลยว่าชอบแล้วก็จริงๆนะ
อืม
อีกหน่อยมันน่าจะมีทุกบ้านเลยนะ
นะ
อืมเพราะว่ามัน
มันดีอ่ะ
คือเราต้องรับผิดชอบอะของที่เรากินแล้วเราก็กลายเป็นขยะเราก็ต้องรับผิดชอบแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
ขยะของเราด้วยไม่ใช่แบบเออบริโภคอะไรเสร็จแล้วก็
เออกิน
ทิ้งให้เป็นภาระคนอื่น
กินเสร็จคายออกมาก็เป็นขยะอย่างเงี้ย
คาย ฝากไว้สำหรับเรื่องราวดีๆนะคะของดีๆแบบนี้ก็จะนำมาฝากกันนั่นแหละหลายคนบอกว่าสวกับไฮเทคอะมันไม่คู่กันนะมันแบบไม่ไปด้วยกันไม่จริงเนี่ยเดี๋ยวนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือ
อ่ะ ไม่จริงไม่จริงใช่
รู้สึกมีลูกคู่นะคะอ้าวก็เดี๋ยววันนี้เราลาไปก่อนละกันสำหรับสวไฮเทคหวังว่าคงจะถูกใจนะคะแล้วก็เดี๋ยวมีมีอะไรน่าสนใจนะจะเลือกมารีวิวให้ไม่ใช่ว่าเราจะแบบอุ้ยรีวิวไปหมดแต่อันนี้มันน่าสนใจจริง
<laughs> มันน่าสนใจ
มันเลิศจริงอ่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
Subscribe กระดิ่งกิ้งกังค่ะ Mom and Me Story นะคะ
ใช่ ค่ะกดกระดิ่งเราจะได้ไม่พลาดการติดต่อกันนะคะไปแล้วดีกว่าแม่ท่าทางจะเพลิดเพลินเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพอใส่ปุ๋ยที่แบบเลิศขนาดนี้เราจะเป็นยังไงอ่ะนะคะไปแล้ววันนี้บ๊ายบายค่ะ
อืม บ๊ายบายค่ะ